<laughs> ตอนนี้ก็ยงไผ่ดิที่ก็เดี๋ยวสินะนี่แต่เจ้าเหอดิ ไปใส่แล้ว ชินาเดีย <laughs> เด็กเอ้ยเด็กน้อย เออเด็กเอ้ยเด็กน้อยได้ของเล่นใหม่ ได้ของเล่นใหม่ก็ประมาณนี้แหละเออให้แม่ถูกหวยรวยเบอร์เด้อสุขภาพแข็งแรงเด้อเราจะได้ มีอะไรเล่นอะไรกินกันเออ หัวใจของอ้ายโดดดีดงมันดัง ดัง เดี๋ยวนี้ไม่เล่นนะปลาจริงมาเล่นปลาปลอมแล้วเนี่ยเออ อ้าวอ้าวเขาฟินกันนะเขาชอบกินอันนี้ฟินกันเนี่ยเออ เขาฟินลูกไอ้นี่กันนะนะลูกไอ้นี่ฟินนะนะเออ <laughs> แต่ละตัวแล้วเขาจะชอบกินลูกไอ้นี่แหละเออสงสัยมันจะเป็นไอ้อะไรเขาอาหารแมวเขาแหละถ้าเขาได้เขาจะ แบบฟินเลยแหละเออ ฟินเป็นยังไงไม่รู้หรอกก็ตามเขาเลยดูในไอ้นั่นเขานะเออเขาว่าฟินเราก็ฟินตามเขานั่นแหละเออ <laughs> ยาด่ะเจ้าหลีอ่ะ <laughs> ไอ้ตัวนี้ไม่รู้เป็นไรแก่แล้วขนร่วงหมดแล้วนะสงสารจังอืม แก่แล้วแก่กว่าเพื่อนในตัวนี้เออเอามาก่อนเพื่อนแก่กว่าเพื่อนนะเออแก่กว่าเพื่อนขนร่วงหมดแล้วพี่น้องเอ้ยน่าสงสารนะเออไอ้ดไอ้ดำสนิทนี่ แก่แล้วก็เหมือนคนนั่นแหละเออถ้าเป็นคนก็แก่แล้วนั่นแหละเหมือนเรานั่นแหละเออเราก็แก่แล้วอะไรก็ไม่ดีหมดร่วงหมดไอ้ ไอ้ถุงงองน่ารักจังเลย เหมียวทำอะไรลูกโอเค